รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เราเสนอรายการ One Day ที่พาทัวร์ฉบับมัธยมนะคะ
เย
เย้
้
วันโอเค
แอมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
เซ็นทรัลอีสต์เฟสติวัลแถวถนนลาดพร้าว
เฮ้ยจริงดิ
เออ มาครั้งแรกอันนี้ไม่เคยมาเลยอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันอยู่ถนนประเสริฐมนูกิจค่ะแถวลาดพร้าวเลียบทางด่วนค่ะ
อ๋อ พาไปเที่ยวกันพาไปเที่ยวกัน
เออ เดี๋ยวเราจะมารีวิวของแต่ละคนว่าแต่ละคนอยากจะได้สิ่งอะไรไปบ้างแล้วก็เซ็นทรัลอีสต์เฟสติวัลเนี่ยมันดียังไง
สวยมากๆเลยไปแล้วไป
อ้าวโอ้ยพี่
เอา
เฮ้ยพี่
สวัสดีครับ
เฮ้ย แนะนำตัวตัวเองหน่อยค่ะ
ครับผมเป็นเพื่อนกับพวกนี้นะครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวเซ็นทรัล
ทำไมถึงมาที่นี่อ่ะฟิล์ม
อีสต์วิลนะครับ ก็ที่นี่ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดใหม่อ่ะก็ เห็นแบบเก๋ไก๋
เก๋ไก่เนาะ
ดูดีไซน์เขาแต่งดิ
เออ
แอมเราหิวแล้วไปหาอะไรกินกันเถอะนะ
ที่ไหน
กินมากอ่ะ กินอะไรดีอะฟิล์ม
ไม่รู้สิอยากกินอะไรกัน
เฮ้ยบอลคอนเนี้ย
มันแพงหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เป็นไรกูเลี้ยงเอง
โอ้ยพี่เลยไป
เออ
เอางั้นไปกินเถอะปลาช่อนหนึ่งห่อค่ะ
เออไปไปไปเถอะ
ห้างใหญ่มาก
อ๋อ
เดินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย
เพราะว่าไม่หมด
กินอะไรนะ
ไม่รู้เยอะแยะเลย
ไม่อันนี้คือหิวกันใช่ไหม
เออ
แล้วอย่างนี้จะเอาไงอ่ะไปกินอะไรนะบอนชอนเหรอ
ไม่รู้อะไรก็ได้
ไม่ได้ไปกินได้หมดอ่ะ
กินได้หมด
กินได้หมดแหละ
เอาเอา
มึงอย่าตอบกันอย่างนี้สิ กินได้หมดแล้วอย่างนี้คุณจะรู้ไหมมึงจะกินอะไรได้ที่อะไร
ก็
งั้น
บ้าง
ก็แล้วแต่มึงจะพาไปเออ
ฟูดวิวไหมฟูดวิวไหม
ฟูดวิวก็ได้
ก็แล้วแต่
ลุก
ฟูดวิวก็เหมือนร้านอาหารในห้างไงร้านอาหารโรงอาหารในห้าง
แล้วแต่ รอ
อ่ะ
ลุกลุก
โอเคไปกินกันไปกินกันไปกิน
อีป้อยไปอ่ะ
ไปสิมาหัวใจ มึงสนุกเนาะ
ฮะยังมาไม่ถึงครึ่งเลย
ท่าน เพราะว่าเซ็นทรัลอีนี่มันมี
ก็กูบอกไง
ภาพยนตร์สีสีด้วยอ่ะ
ก็กูเพิ่งบอกเอง กูบอกอยู่ไปโรงหนังกัน
สู้เวสเกตไม่ได้เวสเกตใหญ่กว่าแบบทางเขาแบบทางเดินวอล์กอย่างเงี้ยคือแบบตรงดิ่งเดียว
เฮ้ย BB8
ไหนวะ
ประตูอะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ร้าน Komonoya นะครับ เป็นร้านที่เคยเปิดแถวย่านฮาราจูกุนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมก็เคยเข้าไปแล้วนะฮะแต่ว่าไปชมกันเลยครับ น่ารักดีนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แก้ว <laughs> โคตรน่ารักเลย น่ารัก
ใครอ่ะ
นี่ ไก่ก็เหี้ย
อ้าวไม่ใช่เราเหรอ
โอ้ไก่ไก่ตีน น่ารักนะ เออน่ารักดี เออน่าใช้เออ อืม นั่นแหละ ปุยปุย อืมน่ารัก ไปหาอะไรกินกันเลย
เน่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 
เฮ้ยแต่ก่อน อยากใส่วิก เต้าหู้สวัสดีกล้องหน่อยสิสวัสดี ตอนนี้
ตอนถ่ายแล้ว เอาละครับถ่ายยัง ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บูธคิกโซนนะครับ กับดาบ lightsaber ของ Hasbro นะครับ ซึ่งคือว่าเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหชัดได้สุดยอด
ย่า
เฮ้ยอยากแทงเข้าตาเพื่อนที่เดี๋ยวตาบอด
ปะเข้าตานี่เรียบร้อย
อยากเนยอยากเนยอยากเนย
บอก
ยาน
แอม
แสดงงาน
ใช่เป็นเมโลดี้
น่ารักสุด
นี่เป็นลูกอนาคิน
อ้าว
ๆเล่นอะไรกันคะเนี่ย
ย้อนรอยความเป็นเด็กครับ เพราะปีนี้ก็
พระจิตทำอะไรคะ
ไม่ใช่ผู้เยาว์แล้วนะ
หนัก
ปืนใหญ่ไปนะ
หนักหนักหนักของแท้เลยอ่ะปืนค่ะ
ไม่ตอบกู
เนี่ยกระบอง
คิมทำอะไรคะ
ทีมทำอะไรครับสวัสดี
ข้าวอยู่ ไม่ใช่ เล่นดาบ
งี่เง่า
เฮ้ยธานอส โอ้กว่าจะเก็บครบ
แทงตายห่าเลยนะ ตัวพี่อะไรวะเนี่ย
อย่าหยาบคายสิ เอ้ย
อ๋อที่มัน
สวยค่ะ
น่ารักจังเลยแต่ใส่ไม่ได้ทำไงดี ป้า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  สีชมพู สวยปะแก
สวยแต่มันเล็กไป
สวย
มีผัวก่อนแล้วค่อยมีลูกนะคะ เดี๋ยวค่อยซื้อให้ คิตตี
ชมพู
้ คิตตี้น่ารักจังเลยอ่ะ มุ้งมิงมาก
ดีงาม อยากได้
เสื้อนี่ หน้าแบบ
สวยเนาะ อยากได้อ่ะเดินไปตรงนี้
เดินให้แบบ The Face หน่อยค่ะ The Face ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะซื้อให้ลูก
โลก
เมื่อมีลูกชายจะซื้อให้ลูกชาย
ลูกชายเหรอคะ และลูกสาวเหรอคะ
ลูกสาวจะอันนี้แต่จะให้ลูกสาวสีชมพู นี่ลูกสาวสีชมพูเห็นไหม
อุ้ยน่ารัก
สวยละ
น่ารัก เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
Santa fe' อะ
เออ Santa fe ไง เอ้ยเรา ตอนนี้เรากินเมนูอะไรพี่จีบคะช่วยแนะนำ
สเต็กซี่เซลเฟ่มาก็ต้องสเต็กอยู่แล้ว
แอมเป็นเมนูอะไรคะ
เหมือนกันค่ะของปาจีสเต็กค่ะ
และฟิล์มนะคะ
ปลาดอลลี่ซอสเห็ดพริกไทยดำครับ
อันนี้ไม่ต้องถามเนาะ โอเคไปละบ๊ายบาย
กินก่อนกินก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย เราจบ one day trip กันแล้วนะคะแค่นี้ไปละบ๊ายบาย พูดกันดังๆหน่อยนะ สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ One Day Trip วันนี้เสนอรายการ One Day Trip นะคะ พาทัวร์ค่ะ
ครับ
ที่ไหนอะพิมพ์เนี่ย
ที่ เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ครับ
เซ็นทรัลอีสต์วิลเหรอคะโอ๊ยไม่เคยมาเนี่ยพิมมา ครั้งแรก
ครั้งที่สองครับ
อ๋อครั้งที่สองแล้วเซ็นทรัลอีสนะคะ อยู่แถวถนนประเสริฐมนูกิจถนนลาดพร้าวนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพาทัวร์กัน
อ่าไปเดี๋ยวไปรีวิวกันเลยครับ
พาทัวร์กันไปเดี๋ยวไปรีวิวของแต่ละคนเลยค่ะ
ครับ
밤이 아까워. Turn up louder. 불타오르는 아름다운 그대여. How you like me now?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 
Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Where'd you get that body from?
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
I got it from my daddy. I got it from my daddy. I got it, got it.
Hey, where'd you get that body from?
I got it from my dad, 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 daddy. I got it from my dad, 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 daddy. I'm on fire, take you higher. 넌 한 폭의 명.